อยากจะมาก็มาถ้าไม่มาก็ถือว่าไม่ติดใจ
ครับ ครับ
คุณคิดว่าคุณแพทองธารจะไป
ไป
แน่เราได้เดิมพันกันอีกอีกอันนึงละ
อาจารย์ว่าแพทองธารจะไม่ไปเหรอ
คุณลองคิดดูที่สภาพของแพทองธารถ้าไปอยู่ในการไต่สวนของศาลที่ใช้ระบบไต่สวนไม่ได้ใช้ระบบที่แพทองธารอยากจะพูดอะไรก็พูดคุณคิดว่าเธอไปเป็นเหรอ
เธอเป็นเธอมีระบบของเธออาจารย์ระบบของเธอคือถ้าเธอไปไม่เป็นแกเธอก็จะบอกว่า
นี่หยิบนี่เหรอ
ถูกไหมเธอก็บอก
หยิบนี่ไม่ได้เขาเขาในศาลเขาไม่ให้หยิบเออ
ไม่ได้ไม่ได้เธอเธอก็จะท่องแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยพูดไปด้วยความตั้งใจดีมีเจตนาเพื่อความสงบสุขของประเทศ
ไม่ได้ทำให้ใครเสียหาย
แล้วก็เบ่งน้ำตาออกมาสักสิบสองหยดนั่นคือระบบของเธออาจารย์
ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเนี่ย อ่อนด้อยมากเลยถูกศาลซักเดี๋ยวไปไม่เป็นเนี่ยอย่าไปดีกว่า
เธอก็เล่นบท
คุณคิดว่าเขาไม่รู้ตัวเหรอ
เธอก็เล่นบทน่าสงสารอาจารย์ผมว่านะ
ตกลงคุณคิดว่าเขาไป
ผมคิดว่าเขาไปเราพนันกันก็ได้อาจารย์ถึงแม้เราจะคัดค้านคาสิโนนะแต่เราพนันกันไหมล่ะ
ไอ้เดิมพันกินข้าวกันมื้อนึง
<laughs>
แต่ผมคิดว่านะ เผลอๆเนี่ยเธอจะลาออกก่อนที่จะถูกขึ้นศาลวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่ะอันนี้ผมเคยเดิมพันกับอาจารย์ว่าเธอไม่ลาออกแต่ตอนนี้ผมชักลังเล